สวัสดีครับ วันนี้พี่ขอยืมเอาเพลงคนอื่นมาร้องแล้วกันเนาะ มีสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนะครับ มีใครไปดูหนังเรื่องนี้บ้าง โอ้ยหลายคน ช่วยลองนะ
หากสิ่งที่เจอมันจะเพียงแค่บังเอิญ ก็คงจะเป็นความบังเอิญครั้งยิ่งใหญ่ ทำให้ได้รู้จริงๆว่ารักเป็นเช่นไรความหวั่นไหวที่ได้พบในวันนี้ เก็บอาการไว้จนในใจห้ามไม่อยู่ ไม่อยากให้รู้มีอะไรซ่อนในใจ เป็นสิ่งเล็กๆในมุม ลึกลับในหัวใจเก็บเอาไว้เพื่อวันหนึ่งเธอจะรู้
วันนี้เด็กอายุเท่าไหร่เนี่ย
สิ่งที่เล็กๆที่ฉันเรียกมันว่าความรักแค่เพียงได้รักเท่านั้นคงไม่ยิ่งใหญ่แต่โลกของฉันยังหมุนไปด้วยหัวใจที่ได้รักเธอ เพราะเธอคือสิ่งที่เล็กๆที่ฉัน
เรียกเธอว่าอะไรครับ
เก็บคำว่ารักไม่กล้าพอจะพูดไป อยากให้เธอรู้ฉันรักเธอสุดหัวใจวันพรุ่งนี้เป็นไง หัวใจเป็นของเธอ
ชื่ออะไรเนี่ย
สิ่งที่เธอเห็นคงจะดูไม่ยิ่งใหญ่ แต่มันมีแรงบันดาลใจมากเพียงพอ และข้างในนั้นยังมีดวงใจที่เฝ้ารอแต่เธอคงมองไม่เห็นที่ตรงนี้ สิ่งที่เล็กๆที่ฉันเรียกมันว่า แค่เพียงได้รักเท่านั้นคงไม่ยิ่งใหญ่แต่โลกของฉันยังหมุนไปด้วยหัวใจที่ได้รักเธอเพราะเธอคือสิ่งที่เล็กๆไว้ครับ เรียกเธอว่า เก็บคำว่ารักไม่กล้าพอจะพูดไป อยากให้เธอรู้ฉันรักเธอสุดหัวใจวันพรุ่งนี้เป็นไง หัวใจเป็นของเธอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นั่งนิ่งกันจังเลย <laughs> โยกได้นะครับ สบายสบายวันนี้ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ช่วยกันร้อง
สิ่งที่เล็กๆที่ฉันเรียกมันว่า แค่เพียงได้รักเท่านั้นคงไม่ยิ่งใหญ่แต่โลกของฉัน หมุนไปด้วยความรักเธอเพราะเธอคือ ที่ฉันเรียกเธอว่า เก็บคำว่ารักไม่กล้าพอจะพูดไปอยากให้เธอรู้ เพราะเธอเหตุและผลเป็นไง หัวใจเป็นของเธอ วันพรุ่งนี้ ขอเรียกเธอว่าความรัก
ขอบคุณครับ
โอ้โหขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แหม ชอบไหมคะ
แหมน่ารักร้องกันได้ด้วยเนี่ย
เออชอบแล้วทำยังไงคะ จะหูหรือจะตบมือ
เฮ้ย ไม่เป็นไรแค่ส่งสายตาที่อบอุ่นมาก็ดีแล้ว
ตบมือตบมือตบมือ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แหม น้องๆน่ารักไหมคะพี่นัท
น่ารักครับ
น่ารักมากนะคะเอาล่ะ
ฮะ อะไรนะครับ
อุ้ยอะไรคะ อ๋อ
ฮะ
แม
ใน่ พี่คือคนในรูปคนนี้แหละครับ
เฮ้ย
คนเนี้ย ฮะ เสื้อไม่ใช่ อ๋อเดี๋ยวไปเปลี่ยนก่อนนะ
อ๋อเสื้อไม่ใช่แหมนี่สังเกตพี่นัทเลยนะ นะคะเดี๋ยวถามพี่นัทก่อนละกันนะคะสำหรับคอนเสิร์ตที่ผ่านมานะคะมิสเตอร์นัทและก็มิส
ครับ
Zani นะคะ
อะไรนะอะไรนะ ฮะ
ผมเหมือนกัน
ผมเหมือนกัน
โอ้ ย แม่
ผม
แฟน
เหมือนกัน
คลับรุ่นเด็ก
อ๋อแต่เสื้อไม่เหมือนกัน เป็นตัวปลอมตัวปลอมคนนั้นน่ะตัวจริงในรูปอะ
ตัวปลอม
วันนี้เขาไม่สบายมาแทน เป็นฝาแฝดกัน
แหมนะ อ่ะแต่ว่ารูปนี้เนี่ยมาจากคอนเสิร์ตใช่ไหมคะพี่นัท
อะไรนะครับ
รูปนี้
รูปที่
มาจากคอนเสิร์ต
มาจากคอนเสิร์ต Mr. Nat and Miss Zani ครับที่กรุงศรีเนี่ยเป็นสปอนเซอร์จัดให้แบบพิเศษเลย
มาจากคอน นะ ใช่แล้วแล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่าบัตรคอนเสิร์ตเนี่ยใช้แต้ม
ใช่ครับใช่
แลกมาด้วย นะคะถามนิดนึงแล้วกันค่ะสำหรับคอนเสิร์ตที่ผ่านมาของพี่นัทเป็นยังไงบ้าง
ประทับใจมากครับแล้วก็
ค่ะ
คือความรู้สึกจริงๆเลยเนี่ยรู้สึกเป็นคอนเสิร์ตที่สนุกที่สุดครั้งหนึ่งที่นัทเคยเล่นมาตั้งแต่นัทเข้ามาในวงการเลยนี่พูดจากใจจริงคือต้องขอบคุณกรุงศรีมากๆครับแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
เชื่อว่าทุกคนก็สัมผัสได้ถึงความสุขในวันนั้นเหมือนกันครับ
ขอบคุณค่ะ แหมนะคะแล้วก็แฟนคลับน่ารักขนาดนี้เนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยกิจกรรมในวันนี้นะคะอย่างที่เรามาเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับน้องๆแล้วก็มีพี่แฟนคลับมาอบอุ่นแบบนี้พี่นัทรู้สึกยังไง
ครับ สนุกดีครับกันเองดี
ค่ะ เด็กซนใช่ไหม
คนนี้ยังหาไม่จบเลย
ยัง
น่ารักน่ารักครับวันนี้จริงๆเราเคยมาที่นี่เมื่อประมาณ3แล้วเหรอเกือบ3 ปีก่อนนะครับจำได้ไหมเนี่ยจำไม่ได้อะดิ จำไม่ได้หรอกว่าพี่หน้าตาดีขึ้นไง
บอกว่า อะไรนะ
โอ้
เออ
โอ้
นี่ เออ เมื่อกี้น้องเขาบอกว่าพี่คนนี้อะไรนะลูก โอ้ เออพี่คนนี้หล่อน้องบอก
ในรูปกับคนนี้ใครดูดีกว่าครับ ทำไมไปชี้ในรูปล่ะ
เออแม่นะคะก็ประทับใจนะคะน้องน่ารักจริงๆ
ครับผม